ว่าเกลียดเกลียดผู้หญิง เสียจริงหนอ ปากปราศัย ใจเชือดคอ น้องช่างกล้า ช่างโยกย้ายจริงๆหญิง มารยา คำว่าหญิง นั้นอย่ามาพัน ผัว
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำ ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามเอกราบรู้ลูกท่าเรือ ไรรำเสมอพม่ากับพี่น้องได้ชม หลังจากที่พระองค์มังสุมา มีคำสั่ง ให้เจ้าบากง ไปเอาชีวิตของพ่อปู่พร้อมด้วยหลานสาวที่ราวัน ส่วนทางด้านเจ้ามังช่อ ทักท้วง ยกเหตุผลให้กับพระองค์ได้รับรู้ พระองค์มังสุมาก็เข้าใจเหตุผลของเจ้ามังช่อ จึงได้ใช้มังช่อรีบเดินทาง ไปยับยั้งการกระทำของเจ้าบากงที่เอาชีวิตของพ่อปู่และหลานสาวที่ราวัน แต่พระองค์ไม่ได้เสด็จไป พระองค์คงไม่ทราบ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบเจ็ดนี้รายในครับพี่น้อง ฝากติดตามทางช่องเจ็ดนะครับ รายการทีวีของพระเอกสอนรามไว้ด้วยครับพี่น้อง ในขณะที่พระองค์ มังสุมาทรงพระบรรทมอยู่ภายในตำหนักส่วนพระองค์ นานสักเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทราบและแล้ว ก็มีเสียงหนึ่ง ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้ ติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เธอแอบวางแผน เปลี่ยนแฟนอีกแล้วใช่ไหม
เสียงเหมือนนางเลิเก
วัน ไหน จะเลิกหลายใจ
ในคณะสอนราม
เธอตอบว่าไม่มีวัน ใจฉันเหมือนแก้วถูกเคลี้ยงลงตึกสิบชั้น แหลกเหลวสุดทรมานเมื่อวันนั้นไม่เลิกหลายใจ ให้โอกาสกี่ครั้งเธอก็ยังนอกใจฉันไหม ไหนว่าจะกลับใจ แต่สุดท้าย เธอก็เป็นเหมือนเก่า
ณแท่นที่ บรรทม พระปล่อย อารมณ์สำราญ เมื่อดึกสงัด ลมพัดผ่าน แวว เสียงหวาน วังเวง พระจะ อิงหมอน นอนใหม่ ไม่สนใจ เสียงร้อง แต่ตอนดึกเสียง กึกก้อง ใครหนอ ช่างร้องได้เก่ง ไม่ใช่ แตรสั่ง ที่ส่งเสียง แต่นี่เป็นสำเนียง มนุษย์ พระเอกสอนราม อยากตามพิสูจน์ทำไม จึงหยุดบรรเลง พระอยู่ไม่ไหว หัวใจ มันวิว เหมือนคนที่หิว อาหาร พระไม่ได้หลับ แต่กลับมาฝัน มองเห็น วิมานลอยเคว้ง พระเฝ้า แต่ลงเสียงนาง เล ยก้าวย่างพระบาท เมื่อเสียง ในสวน มันกวนประสาทเลยก้าวพระบาทรีบเร่ง
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น พระองค์มังสุมา จึงได้เสด็จตามเสียงเพลงไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอาความคมขืนไปทิ้งแม่ของให้มันไหลลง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 ทะเล เมื่อความรักจากคนร้อยเล
ขอบคุณนะครับเสียงปรบ่มือ
เล่ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเน สุดนับคะนา เอาความทุกข์ยากฝากทาราใส ให้มันไหลไปไหลไปไหลไป มิให้หวนมา ช่วยกลบฟังความหลังของข้า หมดเรียนรักด้วยน้ำตาแม่ของเจ้าข้า ช่วยกลบช่วยกลืน แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกลัวทรายทมทิ้งลงไป แม่ของทั้งสายคงกลายคานตื่น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลคงคืนแม่คงช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล เอาความคมขืนไปทิ้ง แม่ของ ให้มันไหลลงไหลลงไหลลง ไหลลงลาไป โอ้ แม่ของที่คงคดไกล เปรียบยังไม่เท่าน้ำใจ คดเคี้ยวเชี่ยวไหล กว่าลำโขงเอ่
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ย
คิดไม่ผิด ที่ ติดตาม หัวใจ สอนราม แทบปลด แถมผิวก็เกลี้ยงเสียงก็เพราะ ดูแล้วช่างเหมาะ ช่างเหม่ง เจ้าเป็นเทพี หรือวีนัส หัวใจหวัดหวาดวิดวิด ดู ปากน้อย จมูกนิด พระมายืนพิก ยืนเพ่ง แม่สาริกา ลิ้นทองสวยจริงเจ้าของ เสียงเพลง
ปากหวานจังเลยนะ ได้ฟัง คำคม เขาชมว่างาม ของพระเอกสอนรามวัย รุ่น นี่มันเป็นบาปหรือเป็นบุญ มายืนล้น รีบเร่ง มาเอ่ยชม ว่าคมสัน ฉันปากหวาน อ่อนวอน มาอ่อนอ่อนแม่ ช่างไม่อายหรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรับ งานมากหักหอม นี่ อีกหน่อย ก็สอง คุณเซ็ง
ยังไม่ตื่นเหรอ
ไม่ ขอเวลาสักครู่นะคะ
มาว่าเขาโทรม
ขอบคุณนะครับสำหรับ ทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ห่วงตัวเองก่อนดีไหม
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้
ขอบคุณแม่พรนะคะ
ขอบคุณอาจารย์อนุชนะครับ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ขอบคุณแม่นานะคะ
คืนนี้เราแสดงกันจบเรื่อง นะครับ
ขอบคุณแม่พรนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ยัง
ขอบคุณอาจารย์อนุนะคะ
ขอบคุณแม่นาครับ
อยู่เป็น กำลังใจนะครับและพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่นาง แม่นางรู้หรือเปล่า ข้าพเจ้าอยู่ในแผ่นดินนี้มาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ข้าพเจ้าไม่เคยพบเห็นใครหน้าตาสาสวย เหมือนกับแม่นางมาก่อนเลย
เธอจะเคยเห็นฉันได้ไงล่ะจ๊ะเพราะว่าฉันเพิ่งจะเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่สองวันเองนะจ๊ะ
เป็นความจริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
แค่เข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้แค่สองวัน
ใช่
แสดงว่าแผ่นดินม่านมานาเลเนี่ยมันคงจะน่าเที่ยวน่าอยู่ใช่หรือเปล่า มาอยู่ที่นี่ได้วันแล้ว ก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปี เราพูดถูกไหม
ที่ไหนกันล่ะ หืมพูดแล้วก็โมโหจริงเลย นี่เธอรู้ไหม
เป็นอะไรไป
ถ้าหากว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนแผ่นดินนี้ วันไหน ที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลกได้ ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
อ้าว เพราะอะไรกัน แผ่นดินม่านมานาเลน่ะมันไม่น่าเที่ยวไม่น่าอยู่ตรงไหนบอกเราได้หรือเปล่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ก็เธอว่าไหมล่ะ คนแผ่นดินนี้ เขาเป็นคนแบบไหนก็ไม่รู้นะ เวลานึกรัก ก็สายคนไปรับ แต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมา ก็สายคนไปฆ่า เห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลา ถ้าว่าเป็นเธอเธอเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอจะรู้สึกว่าไงล่ะฮะ
เวลาที่นึกรักก็ให้คนไปรัก
ใช่
แต่เวลานึกเกลียดนึกโกรธก็สั่งให้คนไปฆ่า
ถูกต้อง
ในแผ่นดินม่านมานาเลเนี่ย มันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เอ๊ะทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลย ไอ้คนนี้เนี่ยถ้ามันทำแบบนี้ได้นะแสดงว่ามันเนี่ยต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆไม่ได้ปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เลวจริงๆเลยไอ้คนนี้ใช้ไม่ได้
แน่นอน ใช่ ถูกต้อง
เธอรู้หรือเปล่ามันมีชื่อว่าอะไรมันเป็นใครอยู่ที่ไหนเป็นลูกใครเดี๋ยวฉันจะไปจัดการมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอนึกก่อนนะ
มันคงหล่อแน่ๆเลยมันทำนิสัยแบบนี้เนี่ย
ว่า นี่
ใช่ไหม
คนดีๆเขาไม่ทำอะไรกันแบบนี้หรอก เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอคิดก่อนว่า
มันชื่ออะไรบอกฉันมาเด้อ
ชื่ออะไรนะ
ฉันจัดการเอง
ชื่ออืม
ใช้ไม่ได้คนนี้
ไปไป
ทำไมไม่รู้
มามา มามาไปไปอะไรเนี่ยแหละ
ไปไปมามา
ใช่
มามาไปไป
อืมชื่ออะไรนะ
แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันชื่ออะไร
ไปไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองลองนึกดูค่อยๆนึกก็ได้
อืมเธอช่วยฉันคิดหน่อยนะว่ามันชื่ออะไรก็ไม่รู้
มังสุมาหรือเปล่า
ไปไป มามา ชื่ออะไรนะ มันคิดไม่ออกเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> ลองถามดู
แบนต้องเข้าแล้วนะ
นี่เธอ
ฮะ
มันชื่อว่ามังสุมาหรือเปล่า
เออ
คงไม่ใช่
เธอ ใช่
นะ
ใช่เลยมันชื่อว่าไอ้มังสุมา ถูกต้องเลยนี่อย่าเข้าใกล้มันนะรู้หรือเปล่าฉันเป็นห่วงนะมันชั่วมันเลวมันชาติชั่วเลย อือ รู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
ไอ้มังสุมาเนี่ย มันเคยไปแซวเธอว่าฟันเธอเหยินใช่ไหม เลยเคืองขนาดเนี้ย
นี่เธอมารู้ได้ไงเนี่ยฮะรู้ไหมอย่าเข้าใกล้มันนะ มันดุ
จริงเหรอ เวลาอะไรไม่ได้อย่างใจนี่มันตบเลยนะ
จริงเหรอ
นี่ฉันล้อเล่นถ้าหากว่าเป็นองค์มังสุมาเนี่ยฉันจะบอกให้เธอรู้นะว่าความจริงแล้วเนี่ยองค์กษัตริย์มังสุมา
มังสุมา
เขาเป็นคนใจดีมีเมตตาถ้าหากว่าใครไม่ไปทำให้พระองค์ท่านโกรธ องค์กษัตริย์มังสุมาเนี่ยเขาก็จะไม่โมโหร้าย อย่างที่เธอกำลังเข้าใจอยู่
นี่ ฉันว่าคนที่กำลังเข้าใจผิดเนี่ย น่าจะเป็นเธอซะมากกว่านะนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันเนี่ยฉันเนี่ยนะ เคยเป็นเพื่อนเก่ากับมันมาก่อน ฉันรู้ดีเลยว่ามันเป็นคนยังไงนิสัยยังไงอืม
เอะอะนี่ถึงเนื้อถึงตัวตลอดเลย
เข้าใกล้ ทำไมก็เป็นเพื่อนกันแล้วไงเป็นเพื่อนกันแหละ
น่ากลัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวจับแขนอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมล่ะ เล่นนึกแต่งตัวจังเลย
อ่าไหนไหนว่ามาสิเป็นเพื่อนกับมังสุมา
ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เออ ก็ตั้งแต่อะอนุบาลไง ใช่ตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อตั้งแต่อนุบาลเลย
ถูกอย่าเข้าใกล้มันเลยนะขี้เหนียวขี้เหนียวขี้งกขี้งก
มังสุมาเหรอ
ฉันนั่นแหละ
นี่ เอาเถอะนะเธอจะมาเถียงฉันได้ยังไงเล่าฉันรู้ดีว่ามังสุมาน่ะเป็นคนยังไงเพราะว่าฉันนี่แหละให้นามว่าองค์มังสุมา
เอ้า ก็บอกว่ามัง
เนี่ย ได้มามาเองเลย
เออ
นี่เป็นเพื่อนกันด้วยเหรอเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ พูดจริงหรือเปล่า
มังสุมาเหรอ
ใช่เราบางสุมา
สงสัย ทักคนผิดมั้ง เออ
ไหนเราคุยกันหน่อยซิว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ถ้า ถ้ามามาแล้ว
ทำไมถึงคิดว่าเรามาสุมาเป็นคนแบบนั้นไปได้ฮะ
ฉัน ฉันจะรีบไป
มันมี เอ้า นี่เดี๋ยวก่อนแม่นางยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ที่เรา